Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานปราณบุรีค่ะ
อุทยานนี้อยู่ตำบลปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนค่ะ เดี๋ยวตามใบตองเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องใบตอง Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
ครูจึงเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
มีกบสีอะไรอ่ะ กบเหรอ นั่นอ่ะ มันคือตัวอะไร ปู
ใช่
ปู เหรอ นั่นไง มีมดด้วย โอ้โห
อ๋อ
ทำไมมันมีมดด้วยเนี่ย อุ้ย สวยค่ะ
ที่นี่เข้าฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าเข้า
อืม มีปูดำ
อ่าปูจริงด้วย
ไหน
เขาเขียนอยู่
ใช่
ปูดำหรือปูทะเล
ไหนกันเนอะอุ้ย แล้วพักปูนี่ ต้นไม้เต็มเลย อืมตะปูดำ ป่าชายเลนสูง อะไรไม่รู้นะ อืม เหมือนหลงป่าเลยแต่ไม่ได้หลง สุดยอดมีใยแมงมุมด้วย ปูปูปู ตอนนี้เหมือนเราหลงป่าเลยแต่ไม่ได้หลงนะ ถ้ามีทางเดินคงไม่หลงหรอกแค่เดินไปเรื่อยๆ ใบกงอันเล็กๆเหรอ อันใหญ่ <laughs> นี่ อืม ปูตัวใหญ่จัง อืม ลงไปเล่นน้ำโดนปูหนีบแน่ <laughs> มามิ ตรงนี้ปูเยอะมากเลย
ตรงจุดนี้จะมีบริการล่องเรือ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามกับคนขับเรือโดยตรงได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราถึงหอคอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะสวยไหม อืม สวยมาก มีขวดน้ำด้วย อย่าทิ้งพลาสติกกันสิ ไม่ดีเลย โอ้ มันใด โอ้ มามิ สวยมาก
คือว่าน่าจะตอบลงแล้วเนี่ย
อืม อ๋อบอกเลย
มามิ
ไม่แต่ตรงนี้ก็สวยนะตรงนี้ตรงนี้
เห็นตึกด้วย อืม
หมายถึงตรงนี้ พอเห็นจากด้านบนแล้วมัน ดูธรรมชาติ
สวยมากๆเลยทุกคน มีผีเสื้อด้วย
ถ้าแดดไม่ร้อน
ฮัลโหล บ๊ายบาย อืม สวยมาก แต่แดดร้อนร้อนมาก ถ้าแดดเบากว่านี้จะดีมาก สวยสุดยอด เดินกันต่อ ลุย อุทยานที่นี่นะคะ มีมันติดกับทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไหนดูซิจะสวยไหม มีเครื่องออกกำลังกายอยู่ตรงนู้นด้วย ฮ่า สดชื่น คลื่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ใหญ่มาก มามีไม่มีคนเลยชอบมาก อืมทรายร้อนอ่ะ ต้องค่อยๆเดิน อืมคลื่นใหญ่มากๆเลยมามิ
อยากเอาขาไปแตะไหม
อยากอยู่นะ แต่ก็กลัวรองเท้าปลิว เพราะรองเท้านี้สวย
อ๋อ ถ้าเอาขาไปแตะต้องถอดรองเท้าค่ะ
ขยะเหรอ ดูทำสิ เอาขยะมาทิ้ง แทนที่จะไปทิ้งในถังขยะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ เนี่ยถุงเยลลี่ อู้มามีน้ำมันดำอ่ะ ไม่เอาเท้าลงดีกว่า
คลื่นแรงวันนี้
ไม่ใช่แค่คลื่นแรงนะ น้ำมันมีขยะติดตามมาเต็มเลย นั่นน่ะเห็นไหมสีดำๆตรงนั้นน่ะ
ใบตองขอฝากให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดและทิ้งขยะให้ถูกที่กันด้วยนะคะ เราจะได้มีสถานที่สวยๆไว้เที่ยวกันอีกนานๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย